สบายดีพี่น้อง พบกันได้ตอนแลงเนาะ มื้อนี้เข้าครัวมื้อนี้นะ กำลังสิฆ่าเป็ดแล้วก็เฮ็ดเลือดแปลงกิน ต้มน้ำหม้อใหญ่เลย ต้มน้ำลวกเป็ดนั่นนี่นะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเป็ดกันเนาะ ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง นี่เฮาปาดเลือดมันแล้ว นี่ ปาดเลือดมันแล้วสิเฮ็ดเลือดกินนำกันเนาะ เครื่องในของเป็ดที่ เฮามาคั่ว เก็มจะใส่เลือด ตัวนี้เป็นผักหอม กับตัวนี้เป็นเลือด เดี๋ยวเราจะมาแต่งนำกันเนาะ เลือดหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนเนาะ แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิปะไว้จักสิบนาทีเนาะ ปะให้มันกามกว่านี้เนาะ เลือดกามแล้วมาเลยพี่น้อง นี่ กามคักขนาด อันนี้จะเป็นผักกับ ผักกับเนาะนี่เนาะ มีผักกระเดาขมนำ อืม ได้พี่น้องกินนำกัน อืม ผักกระเดาขมพี่น้อง ผักหอมป้อมปลูกอยู่สวน งามขนาด แซ่บขนาดพี่น้อง จานที่หนึ่งหมดแล้ว ต่อจานที่สองเลย ผักขาวทองพี่น้อง นี่ งามขนาด จานใหญ่เนาะกินบ่หมด สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ